ก็ถึงลาออกมาสู้แล้วไง แต่ก่อนนะโอ้โหเหี้ยแม่งสั่งขังกูทีละเจ็ดวันไอสัตว์ไอ้เหี้ยเขียนด้วยมือมันสู้เขียนด้วยหัวใจไม่ได้หรอกกูจะบอกมึงให้ ฝากไปถึงพี่น้องชาวอำเภอสิรินธรทุกคนไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้น ผมจะยอมเสียรีสอร์ทผมไปเพื่อจะรักษาไว้ซึ่งเอกสารสิทธิ์โฉนดเพื่อพี่น้องเรา ผมแพ้ผมก็ไม่กลัวลื้อของกูเลย แต่พี่น้องกูจะต้องอยู่ต่อ ไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นผมไม่ได้มาต่อสู้เพื่อตัวเอง ผมมาต่อสู้เพื่อพี่น้องประชาชนของผม ทั้งจังหวัดทั้งแผ่นดิน นี่คือผม มาวันนี้ไม่ได้มาเพื่อตัวเองผมสละแล้วรีสอร์ทกู กูไม่ซีเรียส แต่สิ่งที่กูซีเรียสกูมาเจอกับนักข้าราชการระดับสูงที่แม่ง ไม่มีวิสัยทัศน์ ไม่คิดจะหาทางออกให้กับชาวบ้าน มาเล่นแง่ตัวบทกฎหมายที่พวกคุณเขียนขึ้น เขียนด้วยมือมันสู้เขียนด้วยหัวใจไม่ได้หรอกกูจะบอกมึงให้ ก็ถึงลาออกมาสู้แล้วไง แต่ก่อนนะโอ้โหเหี้ยแม่งสั่งขังกูทีละเจ็ดวันไอสัตว์ไอ้เหี้ยจอนนี่น้องเฮ้ยจอนนี่มึงอย่าตอบโต้พอกูไม่ตอบโต้กูก็เป็นผู้ร้ายในบางเรื่อง เออวันนี้กูพร้อมตอบโต้มาตีเดียวกูยังได้เลยเออกูไม่สน เออ อันไหนไม่ถูกต้องเอาคุณชอบเหรอสังคมที่มันไม่ไม่ถูกต้อง ผมมาผมก็ ผมไม่ใช่ว่าเข้าไปบุกรุกคุณใช้คำว่าบุกรุกก็ผิดแล้ว ชาวบ้านเขาก็อยู่กันเป็นหมู่บ้านมีวัดมีโรงเรียนแล้ว แล้วก็เอารูปนี่มานี่มีการประชาคมหมู่บ้านยกมือเพื่อให้ผมเข้าประกอบการรีสอร์ทได้ เออ ผมก็ทำผมถึงเข้ามา มาก็เพื่อจะมาสร้างงานสร้างอาชีพสร้างเศรษฐกิจผมเป็นแม่เหล็กตัวหนึ่งก็อยากดูดคนเข้าเมือง เพื่อที่จะทำให้ บ้านเมืองเรา มันเศรษฐกิจดี เพราะว่านักการเมืองบางคนแม่งหัวสมองมันไม่ดีมันไม่สามารถให้บ้านเมืองผมเศรษฐกิจดีได้ ผมก็ต้องใช้ความเป็นข้าราชการนายดาบกระจอกกระจอกนี่แหละ สร้างบ้านแปลงเมือง ให้บ้านเมืองมันเจริญรุ่งเรืองขึ้น นี่คือความคิดของผม ในฐานะ ตอนนี้มาเป็นประชาชนตัวเล็กๆตัวหนึ่ง วันนี้หากมึงบีบกูจากตัวกูเล็กๆไม่แน่กูอาจจะพองขึ้นก็ได้ ใครจะไปรู้ เทวดาฟ้าดินเขาขีดให้กูมาสู้เพื่อพี่น้องประชาชนแล้วกูไม่กลัวตายกูผ่านความตายกูผ่านว วิธีการโจรมาเยอะ เจอโจรมาเยอะไม่ใช่มากมายและภาษาอะไรกับนักวิชาการนักกฎหมายบางคนที่เขียนเอาเพื่อประโยชน์ตนเอง ไม่มองถึงประโยชน์ ของพี่น้องประชาชน
พี่เชื่อว่าการที่พี่โดนอย่างเงี้ยเป็นเพราะว่า การเมืองอย่างที่ไปกล่าวถึงเรื่องของการเมืองมีอะไรอยากจะฝาก
ใช่ครับแน่นอนข้าราชการที่มาร้องเรียนผมตรวจสอบผมวันนี้พวกมันคือริ้วล้อ ริ้วล้อของนักการเมือง และผมถึงบอกว่านี่คือความสบายใจที่สุดที่มาออกต่อสู้ในฐานะที่ตนเองเป็นประชาชน เนี่ยผมใช้สิทธิความเป็นประชาชนตามสิทธิรัฐธรรมนูญถูกไหมพี่ เออก่อนหน้านั้นผมวิจารณ์ตอนผมเป็นข้าราชการอยู่ใช้วิจารณ์ด้วยความคิดเห็นส่วนตัว มันก็ตรงตามที่ผมวิจารณ์ไหมล่ะสุดท้ายท่านก็ถูกปลดเพราะผมวิจารณ์ในเรื่องจริยธรรม ผมนำเรียนไปถึงท่านอุ๊งอิ๊งผมไม่มีปัญหาส่วนตัวกับท่านผมยังคงปรารถนาดีต่อท่านและครอบครัว ความหมายอยากให้ท่านพักผ่อนอยู่กับลูกกับหลานเถอะ หากท่านจะเอาวิธีการของท่านและมาบริหารจัดการประเทศที่คนทั้งประเทศอย่างนี้ ทุกวันนี้ก็หลังจากท่านปลด ผมก็ยังปรารถนาดีอวยพรต่อท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญ ท่านลงหากผมหิวแสงเกาะกระแสผมซ้ำแล้ว วันที่ท่านถูกปลดข่าวออกเต็มทั่วบ้านทั่วเมือง จอนนี่มือปราบไม่แอะสักชิ้น ก็ด้วยความที่ผมบอกไงว่ากูนักเลงพอนี่แหละความนักเลงของผม
ขออนุญาตให้พี่ชี้แจงรูปประชาคมนิดนึง
อ่า นี่รูปประชาคมหมู่บ้าน ก่อนที่ก่อนที่ ผมจะได้ประกอบการรีสอร์ท ชาวบ้านก็ลงชื่อกันทั้งหมู่บ้านนะครับ ไม่ใช่ว่าผมไปแบบบุกรุกคุณกล่าวหาผมผิดหมดแหละนะครับ เขาบอกว่าคนดีไม่มีที่ยืน กูจะลองยืนให้ดูโอเคนะครับครับขอบคุณครับ